หลักการซื้อของของคุณครูเนี่ยคุณครูมักแบบใดมักเนื้อหรือมักซ้ายจังใด
อ๋อ ของผมนี่บอกครับคันเกิดว่าผมสิเอามาเลี้ยงเองนี่ผมสิมักแบบจอยๆจอยๆโครงสร้างใหญ่โครงสร้างดี
ครับ อ๋อ ครับผม
ครับหนังหนาๆเนี่ย
ครับ
เอามาเลี้ยงแป๊บเดียวครับก็อ้วน
อืม
แต่คันเกิดว่าผมสิขายในตลาด
ครับ
ผมก็สิเอางัวลักษณะนั่นครับอีแม่นั่น
ครับ
ให้มันมีเนื้อมีหนังเนี่ยครับเพราะว่าชาวบ้านมาเลี้ยงนี่เขาก็สิบ่อยากได้
อ๋อ ครับผม
งัวจอยปานใด
เอาเอาสีคือๆแน่เหลื่อมๆแน่
ครับชีวิตคือแน่ครับ
ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านผักขะครับผมอำเภอยางชุมน้อยครับจังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้พาพี่พาน้องมาเล่นกับครูไตรครับนายฮ้อยเหยียบเสือกหัวนะครับเหยียบเสือกหัวเป็นจังไดแน่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นสีแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับกับอาชีพเสริมนะครับหารายได้ในระหว่างไปตลาดนัดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนอกจากนั้นเพิ่นก็มีเคล็ดลับการเลี้ยงงัวนะครับกับครูไตรนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับครูไตรนำกันนะครับก่อนจะไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวรุทธ สีเกดครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมาแล้วครับผม อาร์ ที ไคโตซานนะครับ อาร์ ที ไคโตซานดีจังไหนหัวขอกนี่ออกปีละลูกครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นใส่ อาร์ ที ไคโตซานนะครับนอกจากสีลูกดกแล้วนะครับงัวนะครับสุขภาพแข็งแรงดี อาร์ ที ไคโตซานนี่เพิ่นสร้างพัฒนาโรคให้กับงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับปกติขวดละห้าร้อยเก้าสิบบาทตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ที่สามขวดเก้าร้อยบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับสั่งซื้อนะครับศูนย์ แปด สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า หกครับบ่าวรุทธ สีสะเกดการันตีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พาพี่พาน้องมาเยี่ยมครูไตรครับพ่อแม่พี่น้องครับจากเด็กน้อยเหยียบเสือกงัวนะครับจับเสือกงัวขายนะครับมาเป็นคู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตครูไตรแนะนำตัวให้พี่ให้น้องทั้งบ้านหูจักนะครับ
ครับสวัสดีครับผมวสิวิทย์เสาเวียงนะครับ
ครับผม
ชื่อเล่นชื่อว่าครูไต้ครับ
ครูไตรครับผม
อ่าครับปัจจุบันทำงานที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษครับ
ครับผม
เป็นตำแหน่งนักวิชาการตรวจสอบภายในครับ
ครับผมนะครับมื่อนี้พาพี่พาน้องมาเยี่ยมครูไตรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่า อ่า วันวันวันหยังก่อนเขาเขาไปตลาดเนี่ย ศุกร์
ในตลาดเนี่ยผมจะไปอยู่สี่วัน
อ่าครับผม
จะไปอยู่สี่วันอ่า วันแรกเลยก็คือวันศุกร์
ครับ
วันศุกร์นี่ผมจะตื่นตั้งแต่ตีสี่ ตีสี่จะมาเคลียร์คอกวัวก่อนเรียบร้อยแล้วก็ประมาณตกตีห้าตีห้าผมก็จะ
ครับ
ไปตลาดส้มปล่อย
ครับตลาดสมปอยวันศุกร์เนาะ
ชุมพรพิสัย
เสาร์ เสาร์ไปไสก่อน
วันเสาร์ก็จะไปตลาด
แยกกันช่าง
แยกกันช่างครับแยกกันช่างที่อ่า
ครับ กันทะลัก
กันทะลักครับแล้วก็วันอาทิตย์วันนี้
ครับผม
ผมก็จะไปที่ตลาดวารินอุบลราชธานี
ครับ ครับตลาดวารินเนาะ
แล้วก็วนกลับมาอีกพรุ่งนี้ก็จะไปที่ตลาดส้มปล่อย
อ๋อครับไปอาทิตย์หนึ่งกับซี่เมอร์
ครับ
นะครับในการออกตลาดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจับ เสือกงัวขายหลายๆคนบ่เข้าใจจับเสือกงัวขายคืออีหยังอ้าวคุณครูเว้าเบิ่ง
อ่าการจับเชือกวัวขายเนี่ย คล้ายๆว่าเฮานี่บ่ได้มีงัวไปโพโตครับ
ครับผม
ผมก็สิขี่รถผมไปคนเดียวครับก็เอาเงินติดกระเป๋าไปด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ไปตลาดเราจะไปเทคนิคการจับ ทำยังไงเราถึงจะได้วัวราคาที่มันต่ำ
ครับผม
ครับก็คือว่าเฮาต้องไปแต่มื้อแรกๆไปตั้งแต่เช้าครับ
อื ม
สมมติว่าตัวนี้ผมไปจับได้
ครับผม
สามหมื่น
อ่าครับ
อ่าผมไปจับได้สามหมื่น
ครับ
มาเนี่ยผมก็ เอาไปจูงขายครับอีก อีกอีกหมองหนึ่ง
ครับผม
ครับอีกหมองหนึ่งนะครับ
ง่ายมอง
แบบง่ายหมองบันนี้ชาวบ้านก็สิมาซื้อครับผมก็สิห้องราคาอยู่ที่มัน
ครับ
สองหมื่นสี่เอ่อสามหมื่นสี่
ครับ
ครับสามหมื่นสี่ แต่ว่าราคาเนี่ยมันก็มันก็อยู่อยู่ในใจผมแล้ว
หาอยู่ในใจเขาประเมินแล้วว่าตัวนี้มันต้องมีกำไรล่ะ
ครับ
หากเขาซื้อสามหมื่นอาจจะเขามองเห็นว่ากำไรนี่มันอาจจะขายได้อยู่ประมาณสามหมื่นสองเขาก็สิเอิ้นประมาณสามหมื่นสี่
ครับ สามหมื่นสี่ครับสามหมื่นสี่แม่นครับ
เพื่อเขาต่อน้ำแน่ เพื่อเขาต่อนะครับ
ถ้าเกิดว่าได้ในราคาที่เขาอยู่ในใจเขาแล้ว ผมก็ปล่อยเชือกไปเลยเขาก็ได้วัวตัวนี้ไป
อ๋อ ครับผม
ครับ
อาจจะอาจจะอาจจะมีการลดหย่อนให้เขาให้เขาไปกินน้ำแน่
แม่นครับ
แม่นนะครับอันนี้คือวิธีการจับเสือกขายเอาหลักๆเลยคนที่ สิไปจับเสือกขายเนี่ยต้องมีเคล็ดลับอีกอย่างในการเบิ่งงัว
เคล็ดลับบ่สำหรับผมนั่นผมบ่ได้มีเคล็ดลับอหย่างไรนะครับ
ครับ
ก็คือเหมือนกับวัวตัวนี้โครงสร้างมันได้
ครับ
มันตัวเตี้ยก็สร้างครับ แต่โครงสร้างมันได้
อืม
คือผมเบิ่งเนี่ยคือหนังมันตรงหนา
ครับ
หนังหนาทรายใหญ่ที่เพิ่นว่านั่นแหละครับ
ครับผม
ขายืนตรงบอครับ
อ๋อ
หางเป็นจังไดแน่ครับเครื่องดำไหม
ครับตำหนอกตำหนิมีบ่
ครับตำหนิมีบอครับแต่
ครับ
ที่สำคัญเลยคือวัวต้องเชื่อง
อืม
นี่วัวต้องเชื่องครับวัวตัวนี้มาจาก
ผม
อุบลราชธานีครับ
ครับผม
ผสมแล้วครับ
บ่แม่นว่าจับแล้วแล่นหน้าแล่นหลังโอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดแม่นบ่
บอได้ครับ ครับ
นะ
อันนี้ ตัวกันเชื่องเมดครับ
อ๋อ
เชื่องทุกตัว
เล็กๆคือคุณครูนี่เบิ่งเบิ่งหนึ่งล่ะเฮาจับได้บายได้
แม่นครับ
แบบคนที่เอาไปเลี้ยงต่อเขาก็สิจับได้บายได้คือกัน
แม่นครับแม่น
อันนั้นก็คือข้อข้อแรกนะครับข้อสองก็คือตำนงตำหนิบ่ต้องมีล่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนที่สามก็คือราคาที่เฮาไปได้
เพราะว่าการขายงัวผมแต่ละตัวเนี่ยผมสิประกันตำหนิให้
อ๋อ
เวลาเราไปจับเชือกวัวเนี่ย ผมบ่ได้ ผมบ่ได้ไปขี้โกงเขาเลยครับ
ครับ
ผมจะไปแบบเอาความซื่อสัตย์
อ๋อ
เพราะว่าคนที่จะมาซื้อวัวกับเราเนี่ยเขามีความตั้งใจว่าเขาจะซื้อวัวไปเลี้ยง
ครับผม
ครับเขาจะซื้อวัวไปเลี้ยงถ้าเกิดว่าเราเอาวัวมีตำหนิให้เขาไป
ครับ
มันก็จะมีผลกระทบกับเราในอนาคต
อ๋อ
ครับ ประมาณนั้น
ครับผมก็สิมีอนาคตมีผลต่ออาชีพของเราล่ะ
แม่นครับ
นะครับเพราะว่าเราจับเสือกงัวตลอดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้สมมุติว่า อันมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่อาจารย์นี่สิจับประมาณจักตัว
มือหนึงบ่ครับผม ต้องดูเงินในกระเป๋าก่อน
อ่าเอายังถือไปแสนหนึ่งอ่ะมื้อนี้เอาพกเงินไปแสนหนึ่ง
ครับ สมมติว่าผมได้ไปแสนหนึ่งเนี่ยผมก็สิเบิ่งร้อยงัวอยู่ที่ประมาณว่า
ครับ
วันนี้วัวตัวไหนที่มันโอเค
ครับ
คำว่าโอเคหมายถึงว่า สไตล์ที่ผมมัก
อ๋อเอาเฮายังบ่ทันได้เว้าสไตล์เด้หลักการซื้อของของคุณครูเนี่ยคุณครูมักแบบใดมักเนื้อหรือมักซ้ายจั่งใด
อ๋อ ของผมนี่บอกครับคันเกิดว่าผมจะเอามาเลี้ยงเองนี่ ผมสิมักแบบจอยๆจอยๆโครงสร้างใหญ่โครงสร้างดี
ครับ อ๋อ ครับผม
ครับหนังหนาๆเนี่ย
ครับ
เอามาเลี้ยงแป๊บเดียวครับก็อ้วน
อืม
แต่คันเกิดว่าผมสิขายในตลาด
ครับ
ผมก็สิเอางัวลักษณะนั่นครับอีแม่นั่น
ครับ
ให้มันมีเนื้อมีหนังเนี่ยครับเพราะว่าชาวบ้านมาเลี้ยงนี่เขาก็สิบ่อยากได้
อ๋อ ครับผม
งัวจอยปานใด
เอาเอาสีคือๆแน่เหลื่อมๆแน่
ครับคือแน่ครับ
ครับผม
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นเนาะอันนี้คือสไตล์การจับเสือกงัวนะครับการคัดงัวของคุณครูไตนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอางัวนำเลี้ยงครับพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ามีสองลักษณะก็คือเลี้ยงงัวให้ซื้องัวเป็นตะเลี้ยงเลยนะครับเพื่อจะขายอยู่หม้องหันแล้วก็ซื้องัวมีอนาคตก็เอิ้นงัวมีอนาคตเนาะ
ครับผม
นะครับซื้องัวจอยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือหลักการซื้อของคุณครูครับมานี่เอารายได้เอารายได้มีมีมีได้มีเสียมีหยังบ่
รายได้ของผมมันสิมีอยู่ ผมซื้อวัวเนี่ยผมจะซื้อมาขายไป
ครับผม
อันแรกก็คือจับเชือกวัวขายในตลาดนั่นแหละ
ครับผม
ก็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 จะมีรายได้ ก็จะมีรายได้ ก็แล้วแต่นัดครับ แล้วแต่นัดแล้วแต่มือแล้วแต่ความโศกหมานของเราครับ
ครับผม
ว่าเราสิได้หน่อยได้หลาย แต่ว่าก็ยื่นพื้นก็สิได้อยู่ประมาณสามพันสี่พันอยู่แล้วครับคันเกิดว่าเราจับได้หลายเราก็ได้หลาย
อ๋อ ครับผม
คันเกิดว่าเราเอาเงินไปหลายเราก็สิได้หลายครับ
อ๋อ
เพราะว่าเราก็สิมีกำลังซื้อหลาย
ครับผม
อันที่สอง ผมดูอนาคตวัวแล้วว่ามันเอาไปขายใน Facebook ได้ในเพจได้
ครับ ครับ
ผมก็จะเอากลับมาด้วยครับ
ครับผมอืม
เอากลับมาด้วยแล้วก็จะเอามาขุน
ขุน
เอาคำว่าขุนเนี่ยคือให้กินหญ้านะครับ
ครับ
ให้กินหญ้าให้ดูแลรักษาดีให้วัคซีนนะครับ แล้วก็เลี้ยงครับเลี้ยงแบบอย่างดีเลยครับ
เรื่องแบบนี้เอาตัวใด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 อาจารย์ประทับใจแล้วก็โอ้ยต้องเอามาขายออนไลน์อีกและล่ะจากที่ขายอยู่ในตลาดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นว่าขายออนไลน์นะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
นี่ครับ
หนีเลย
อีนี่อีนี่บ่มีตำหนิหยังครับ
อ๋อครับผม
เป็นวัวไทยเป็นวัวไทยกลางขึ้นไทยใหญ่ เป็นวัวไทยกลางขึ้นไทยใหญ่ไม่มีตำหนิอะไรผ่าลูกมาแล้วหนึ่งตัว
ครับผม ครับ
ลูกตัวที่สองอยู่ในท้องครับ
ครับ
ลูกตัวที่สองอยู่ในท้อง
ครับผม
อันนี้ก็ได้มาที่ตลาดส้มปล่อย ตอนที่ได้มานั่นคือจอยๆนะครับ
อ๋อ ครับผม
จอยๆแล้วแบบมาเลี้ยงได้ประมาณได้เดือนหนึ่งแหละครับ
ครับ
ผสมติดท้อง อันนี้ลูกในท้อง ซี วาย หนึ่งสามสาม
อ๋อ
ท้องครับ
เอามาเขาก็มาเฮ็ดแบบนี้แหละ
แม่น
มามาแต่งตัวเพิ่มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่มความอ้วนแล้วก็เฮ็ดให้เป็นทองนะครับราคาก็เปลี่ยนขึ้นมาทันที
แม่นครับราคาเปลี่ยนมาทันที
โอ้นี่คือหลักการเลี้ยงงัวของคุณครูนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อ่าอีกตัวหนึ่งครับ
อีกตัวหนึ่งนะครับน่าสนใจอีกเพิ่นว่า
ตัวนี้ชื่อว่าอีหยองครับ
อีหยอง
เป็นหยังจงให้มาอีหยองเพราะว่าตัวนี้ผมผมเลี้ยงเลยประมาณ สามเดือนกว่า
ครับผม
สามเดือนสี่เดือน ตื่นตื่นกินครับตื่น
ตื่นกินเด้อครับเด้อ
ตื่น
ตื่นกินผมนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เป็นหยังคอยเอิ้นซื้อหยองเพราะว่า เอามาแรกๆนี่ขนนี่สิหยอง
อ๋อ
ขนหยองจอยครับ
ครับผม
วันนี้ มาถูก ของดี
ครับผม
มาถูกของดีก็ ก็เลี้ยงแบบดีๆนั่นแหละครับมาใส่คาโตซาน
ครับ ครับ
ถ่ายพยาธิมันก็เลยอ้วน
ครับ อืม
ขนก็เลยเซาหยองครับ
ครับผม อันนี้คือเคล็ดลับเนาะเคล็ดลับการวิธีการเลี้ยงนะครับอู้น้ำหอมผมใส่แบบแพงนะครับพ่อแม่พี่น้องปานนั้นยังตื่นกินอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผม
<laughs> นี่สถานะเป็นจังไดตัวนี้เฮามาเฮ็ดท้องอีหยังครับ
อันนี้อันนี้ติดลูกกระทบแน่ครับ
ครับ
ลักษณะของงัวลูกกระทบเนี่ยมันสิ ติดสัตว์ ซ่ากว่างัวบ้านเฮาธรรมดาครับ
อ๋อ ครับผม
อันนี้ก็เป็นงัวบ้านนั่นแหละครับแต่ว่ามันติดลูกกระทบแน่มันก็สิมีระยะเวลาในการผสมนี่ประมาณอยู่ที่สองปียี่สิบสอง
มัน
ยี่สิบสามเดือนขึ้นไป
อ๋อ ตัวนี้เพิ่นบ่ทันมีลูกบ่ครับหรือว่าจั่งใด
บอครับอันนี้งัวแม่สาว
อ๋อเป็นงัวแม่สาว
อันนี้เป็นงัวแม่สาวแต่ตัวนี้ครับ
ครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ขึ้นแล้วนะครับ
อ๋อ แม่น้อยๆนี่ล่ะ
แม่นครับอันนี้ติดทองเอ่ออันนี้ผสม ผมสีถ่ายอีกรอบหนึ่ง
อ๋อๆครับ
อีกรอบหนึ่งครับอันนี้ผสมอ่าขึ้นสองรอบแล้ว
ครับ
สังเกตนะครับเพศเพศจะบวม
ครับ
เพศบวมครับแล้วก็จะมีน้ำติดนิดหน่อย
อืม
ครับ
ครับ ตัวนี้คือ เป็นแนะนำนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถึงการการเบิ่งงัวนะครับ การเบิ่งงัวการสิจับเชือกการสิเอามาต่อยอดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แล้วก็ลักษณะงัวที่เพิ่นเอามาเลี้ยงนะครับ ถือว่าอาจารย์นี่ก็โอ้ สุดยอดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับอาจารย์ครับบัดนี้ อาจารย์เลี้ยงให้มันอ้วนนะครับ แล้วก็เฮ็ดจังไดบัดนี้งัวอาจารย์คือติดสัดเบิดคือผสมติดเบิดไหม
ผมไม่เคล็ดลับครับเคล็ดลับของผมนี่นอกเหนือจากได้พักผ่อนสบาย
อ๋อ ครับ
อยู่ดีกินแซ่บแล้วนะครับ
ครับ
ผมมีอาหารเสริมให้มันครับจากที่จอยๆเนี่ยนะครับทุกตัวนี่จะผอมหมดเลย
อ๋อ ครับผม
ผมมีอาหารเสริมอันนี้นะครับก็คือเป็น
นี่ครับ
อาร์ ที ไคโตซาน
อ๋ออาทิไคโตซาน
แมนครับ
ครับ
อันนี้นี่ผม ไปหูมาจากใน Facebook ครับใน Facebook ผมก็เลยลองลองสั่งบึง
อ๋อ ครับ
ตอนแรกก็บ่เชื่อนะครับเพราะว่าเพราะว่าผมบ่ทันได้หูกับตัวเองนะครับ
อ๋อ
ก็เลยมาให้มันกินก่อน
ครับ
ตัวแรกเลยก็คือตัวนี้
ครับ
ตัวนี้แยกลูกมาผอมมาก
ไม่ โอ้ตัวนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่
ลักษณะการให้ของผมก็คือเอาผสมน้ำครับ
ผสมน้ำให้กินเลย
แม่นครับเอาผสมน้ำให้กินครับ
ครับ
แล้วก็เอาผสมกับอาหารแหน่ครึ่งฝา
อ๋อ ครึ่งฝา
ครับทุกวัน
ทุกวัน
ครับแต่ทุกวันนี้ ไม่ได้กินแล้วเพราะว่ามันอ้วนก็
ครับ กับ
แต่พวกผอมๆที่กินพัฒนาต่อไป
อ๋อ พวกที่เฮาคิดว่าพร้อมพวกหยังเฮาก็พัฒนาต่อไป
แมนครับ
นะครับ อันนี้คือ
แต่ว่าขอสังเกตนะครับ จากที่ผมให้กินเนี่ย
ครับ
งัวผมเนี่ยหนึ่งเลย สีมันจะสวยมาก
ครับ
สีสวยเนื้อสวย
ครับ
นะครับ แล้วก็ติดสัด เข้ามาติดสัดเนี่ยหมายถึงว่ามันต้องการจะผสมพันธุ์
อ๋อ
ตรงรอบเหมือนกับที่ตัวเล็กๆครับ
ครับ ตัวตัวน้อยๆนี่ล่ะ
ไอ้ตัวน้อยวัวตัวเล็กเนี่ย
ครับ
จะติดสัดแล้วเมื่อเช้า
อ๋อ
นะครับ ติดสัดแล้วเมื่อเช้านะครับ
ครับ
แต่ติดสองรอบนะครับเดี๋ยวรอบสามผมจะผสม
ครับ รอบสามเท่าจังสีจัดการ
แม่นครับ รอบสามจัดการเลย จะเอาพ่อดีๆใส่
โอ้ ครับ
ครับ อันนี้ก็คือให้กินผสมน้ำเนี่ยครับน้ำ
ครับ ผสมน้ำนะครับเด้อเพิ่นว่านะครับหนึ่งฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ อาร์ ที ไคโตซานนะครับ
ครับผม
เป็นสารเสริมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ใส่บำรุงงัวครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อ่าสำหรับงัวคอกผมนะครับ ปัญหาที่พบหลายที่สุดก็คืออ่าน้ำตา
อ๋อ
นะครับ น้ำตาของวัวนี่มันจะไหล
ครับผม
นะครับ หลังจากที่ผมเจอปัญหานี้แล้ว ผมก็มีวิธีการก็คือสมัยเก่านะครับผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าให้เอาน้ำเกลือครับ
ครับ
เอาน้ำเกลืออมไว้
อืม ครับ
แล้วก็เอามาเป่าใส่ครับ
อ๋อ
แต่ว่ากะถามว่าได้ผลบ่มันก็บ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
ผมก็ใช้วิธีการเอาน้ำเกลือที่หมอนะครับหมออ่าที่คลินิก
อ๋อ ครับ
ในศรีสะเกษนั่นแหละครับเอามาฉีดให้นะครับทุกเช้าก็จะไม่มีส่วนปัญหาด้านอื่นด้านสุขภาพนะครับก็จะเป็นต้องต้องเขาเรียกว่าการป้องกันไว้ก่อน
ครับ อ๋อ ครับ ครับผม
ก็คือโรค lumpy skin ปากเท้าเปื่อยอะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้คือผมหมดปัญหาก็คือผมจะให้วัคซีนทุกตัว
อ๋อ
วัวผมเนี่ยจะมีวัคซีนทุกตัวครบทุกตัว
ครับผม ครับ
นะครับครบทุกตัวก็คือจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเลยนะครับ
อืม
ก็จะมีสุขภาพที่ดีเนี่ยที่นอนนอนเนี่ยคือไม่ใช่ว่าไม่กินหญ้านะครับ
ครับ ครับ
คือเขาอิ่มหญ้าแล้ว
เพิ่นอิ่มแล้ว
แม่นครับอิ่มแล้ว
เพราะว่าหญ้าเพิ่นหลายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นทั้งปล่อยทั้งตัดให้กินนะครับ
ครับผม
การดูแลงัวก็มีส่วนเนาะของคนเลี้ยงเนาะ
แม่นครับ
นะครับพ่อพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวต้องถามคุณครูเลยนะครับ ว่าช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้อย่างที่ฮู้ๆกันเรื่องราคาบัดนี้ อาจารย์มองจังไดเรื่องราคาผันผวนอยู่เสมอเนี่ย
ตอนนี้บ่ครับ
ครับผม
ราคาตอนนี้คือคล้ายๆว่าขึ้นนิดหน่อย
อ๋อ
ถามว่าขึ้นนิดหน่อยนี่ก็คือวัวมันอ้วนขึ้น เพราะว่ามันมันถืกกับหน้าฝนมันก็เลยอ้วนขึ้น
ครับ อ๋อ ครับ
แต่ว่าผมไปตลาดล่าสุดนี่งัวที่อืดที่สุดคืองัวสวยงามครับ
อ๋อ
งัวสวยงามที่สิบ่ค่อยสิสิสิบ่ค่อยปานใดนอกเหนือจากว่าคนที่สิเอาไปเลี้ยงจริงๆเขาถึงมักครับ
ครับ ครับผม อืม
แต่ส่วนมากก็สิเป็นงัวแบบหมากกลางๆนี่แหละครับขายได้ครับ
อ๋อ
แล้วก็ตลาดซุมื้อนี้ผมได้ข่าวว่าวันที่ ยี่สิบแปดยี่สิบแปด
ครับ
มิถุนาที่ผ่านมานะครับอ่าเวียดนามนะครับเขาเปิดตลาด
ครับ ครับ
นะครับ เปิดตลาดให้รับงัวไทยแล้ว รอบแรกก็คือ เจ็ดพัน ตัว
ครับผม
นะครับ รอบแรก เจ็ดพัน ตัวก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับ
ครับ
ก็คือขนส่งออกจากประเทศไทยไปเวียดนามครับ
อืมสามารถขนส่งได้แล้วสามารถส่งออกได้แล้ว
ต่อจากนี้ก็ ราคาก็สิกระตุ้นขึ้น
ครับ
ก็จะขึ้น
ครับ
ก็จะเป็นข่าวดีกับพี่น้องเกษตรกร
ข่าวดีสำหรับคนเลี้ยงเนาะ
แม่นครับ
นะครับสำหรับคนเลี้ยงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอออาจารย์บัดนี้คันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าอาจารย์โอ้ยสนใจอยากแบ่งปันไปเลี้ยงน้ำเฮ็ดจังไดเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้ผมเปิดเปิดทุกตัวนะครับเปิดทุกตัวเพราะว่านอกเหนือจากผมไปจับเชือกอยู่ตลาดแล้วผมก็จะเลี้ยงต้นน้ำ
ครับเปิดทุกตัว ครับผม อ
นะครับเลี้ยงต้นน้ำก็คือหมายถึงว่าเลี้ยงแม่ขายลูกนะครับหรือใครอยากจะได้แม่ท้องนะครับแม่ท้องนี่มีแมนมีมีใบมีหลอดครบมีประกันท้อง
ืม ครับ ผู้ใดอยากได้แม่ท้องก็มา ครับ อ่าประกันท้องประกันตำหนิหลายอยู่นี่
นะครับมีใบมีหลอด แม่นครับประกันหมดสุอยางครับ
ประกันเบิดสุอย่าง
คันเกิดว่าคันเกิดว่ามีตำหนิจุ้งมาให้ผมเลยครับจุ้งให้ผมเลยครับ
<laughs> เอามาส่งคุณครูเลย
แม่นครับ
คุณครูนี่บ่ได้ย่าน
บอเลยครับเพราะว่าผมมั่นใจกับวัวผมสุโตครับ
บ่ได้ย่าน นะครับเรื่องราคงราคามาตกลงกัน
แม่นครับมาบอกกันมาเห็นความสวยของวัวก่อนครับมาเห็นความสวยของวัวก่อนค่อยตกลงราคา
ครับผม เยี่ยมแย่มแพงบ่อยู่นี่
บอครับบอแพงครับ
อ่าอย่างเช่นอ่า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 อย่างเช่นนะอย่างเช่นจักตัวนะอ่าสมมติว่าตัวนี้เอาแม่นี่
ที่นี่ครับ แม่นี่ครับ
แม่นี่อาจารย์เอิ้นไว้เท่าไหร่
สองนิดนิดครับ
สองหน่อยๆเกือบบ่ควมล่ะ <laughs> เกือบ
สองหน่อยๆครับ เกือบโมขวบ ที่นี่ อันที่สำคัญนี่คือขึ้นแล้วนะครับ
อ๋อ
ติดสัตว์แล้วสองรอบนะครับเชื่องมากนะครับเชื่องมากตัวนี้น่าเอาไปเลี้ยงเพราะว่าสีมันดี
ครับผมเป็นศาสตร์แล้วสองรอบนะครับ ครับผมโอ้สุดยอดนะครับเกือบบ่ควมก็มีเด้อนะครับอาจารย์เพิ่นว่าเออหลายๆตัวมีหลายๆตัวมีแต่ตัวแม่นะครับพ่อแม่พี่น้องกันพ่อแม่พี่น้องสนใจแบ่งปันนะครับกับครูไตรไปเลี้ยงกะเอาฝากเบอร์ก่อนนะอาจารย์
ครับ ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์
ครับ
เก้า สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก ห้า เก้านะครับ
อ่าพี่กัดพี่กัน
พิกัดบ้านพระคะ
ครับผม
อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับไปบ่ถึง
ก็คืออ่าทางนี่แหละครับศรีสะเกษผักขะศรีสะเกษยางชุม
ครับผม
นะครับก็จะอยู่ติดกับถนนเลยก็จะมีคนมานอนเฝ้าอยู่นี่นะครับ
พูด ขอกงัวเพิ่นล่ะนะครับขอกงัวอาจารย์เพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผู้ใดสนใจอยากมาเล่นน้ำมาศึกษาดูงาน
แม่นครับ
เรียนรู้นะครับนายฮ้อยเป็นจังไดแหน่นะครับซื้อขายเป็นจังไดแหน่เฮ็ดจังไดจังสิเป็นนายฮ้อยได้ดนๆคืออาจารย์ก็มาพูดมาคุยนำเพิ่นได้นะครับมื้อนี้นะครับขอขอบคุณครูไตรนะครับที่เพิ่นอนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องเข้ามาเยี่ยมนะครับโอกาสหน้าก็ต้องแวะมาใหม่ล่ะ
ครับผม
นะครับเพราะว่ามื้อนี้รู้สึกว่าเออมันหลายๆอย่างก็ก็น่าสนใจนะครับหลายๆอย่างก็น่าสนใจเดี๋ยวให้พี่ให้น้อง request มาอย่าอยากรู้อีหยังเกี่ยวกับการเป็นนายฮ้อยนะครับเดี๋ยวผมโอกาสหน้าผมสิพาพี่พาน้องมาเยี่ยมครูไตรใหม่นะครับมื้อนี้ขอขอบคุณครูไตรครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ